อุ้ย
ผักงาม ผักงาม
ตัดผักอีตู่พี่น้อง ตัดผักอีตู่
ตัดผักอีตู่เด้อ ตัดผักอีตู่
แม่ใหญ่เรามาตัดผักอีตู่ไปให้แม่ค้าเขาเจ้าสั่งเรา มัดละ 5 บาทเด้อพี่น้องเด้อ มัดบักใหญ่
มัดบักใหญ่งาม
สนใจติดต่อคุณยายได้ บ้านศรีเชียงใหม่
เออ เอาไปอันใส่แกงเห็ดจังว่า อันเห็ดก็บ่ได้ออกเนาะ คันแม่นฝน
เอ้า บ่แม่นเห็ดยูคาออกแล้วติแม่
รู้จัก คันเห็ดยูคาออกก็ดีตัว
ฮะ
บ่ทันออกดอก คันออกนี่เขามาขายได้กินก่อนหมู่เด้อร้านค้า
แม่นบ่
เออ
อัน มันบ่ทันได้อันฝนห้ำมันบ่เหรอ
บ่ มันบ่ได้มีฝน ถ้ามันมีฝนนี่เห็ดอัน
แต่โอ้ย เห็ดยูคาเนาะ ยายล่าแฮงมัน
ยังมันติ โอ้ย
บ่ไปเฮ็ดงานก็ได้เด้
พี่นะ ผักสวย
อุ้ย
หญ้าก็บ่พอดีนะ ธรรมชาติคักแน่
เนาะ
แต่บักอ้ายไปนอกบ่ได้พ้อหญ้าจักเทื่อ
เออ บ่ได้ฉีดเลย มันบ่มีเวลาเนาะ บ่มีคนดูแลให้
เทิงก็มันก็บ่เป็นตาฉีด มันงาม มันได้ตัดบ่เซาจักเทื่อ
เออ
ตัดกับปล่อยเด้อนะ
ดูพี่น้อง ผู้เฒ่าอีหยังมาดูโพดดูเหลียแต่ผู้นั้น ผู้น่ะ ผู้หนึ่งพี่น้อง <laughs> เพิ่น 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 เฮ้ย อีหยังนั่น
ไปเก็บบักพริกมากินเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ยก็นั่นอัน
บักพริกน้อย โอ้ จ้า จ้า พุ่น
ไปเก็บ อันเนี้ยก็ว่าสิไปเก็บ บางทีท่านได้เก็บบ่
อัน มื้อข่อยขอบักพริกนำเจ้านั่น บักพริกข่อยมีอยู่สี่หน่วย <laughs> ข่อยมาเห็นพอดี ข่อยเลยเอาไปใส่กับอัน
อันพ่อใหญ่เก็บเดี๋ยวมื้อนั้น
อุ้ย พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่ง ผักอีตู่แม่ใหญ่ แล้วปลูก
อีตู่งาม
พุ่นน่ะ
บ่พอหวานพอยาธรรมชาติคักๆ
แม่น พี่น้องเอ้ย มาโพดมาเหลียแท้ ผู้ใดว่าเมืองอีสานเฮามันแล้ง มันบ่เป็นตาอยู่ หมู่เจ้ามาเบิ่งดู อุดมสมบูรณ์คือหยังนี่
สมบูรณ์ ปลูกหยังก็ได้กินเบิด
พุ่นน่ะ พี่น้อง
งามงาม
อยู่สองเฒ่า บอกให้เซาเฮ็ดเวียก ด่าพร้อมบ่ได้พุ่นน่ะ พุ่นผู้แบกค้อน <laughs> ผู้แบกค้อน สูนให้เฮาพร้อมได้ มันธรรมดาถ้าเฮาบอกเซาเฮ็ดเวียก ถมไฮ่ได้บ่ เต็มไฮ่นี่ พอเอาอยู่ดอก
แต่ว่าลูกว่าหลานล่ะ เขาสิมาเฮ็ดให้
จ้า
เขาก็บ่มีแนวสิไป
จ้า
หาอยากอันปลูก ยามนั้นเพิ่นเป็นราคาจังเด้ ผักก็ได้ ยามเดือน 11 12
พุ่นพี่น้อง คอนเทนต์อีกคนหนึ่งพุ่น เอาเข้าไป เอาเข้าไป สองพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ตู้ข่อยเลิกงานมาหาเฮ็ดคอนเทนต์อย่างเดียวเลย สองยายน้อง
มาแล้ว
ยายล่า
สิไปเก็บบักพริกเลย
เออ เก็บบักพริกติ
เขาเก็บตัว เจ้าของนาบ่อยู่
เออ จัดไปเลย เขาเจ้านอนอยู่
ไปบอกเขานอนหลับ
ซุมนี่บักพริกอันคนสั้น
จ้า
นั่นบักพริกน้อย
จ้า
บักพริกน้อยนั่นเผ็ดบ่
โอ้ย
เนี่ย
กินสองหน่วยนี่
โอ้ย เศร้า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 
เออ ตบตบ
ดู ดูพี่น้อง <laughs> ดูโพดดูเหลีย <laughs> อุ่นย่างไปแล้ว แบกค้อนไปแล้ว โอ้ย ดู ดู ดูจนสิหลังกอม ดูโพดดูเหลีย นี่ล่ะผู้เฒ่าโบราณเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นดูบ่คือเด็กน้อยสมัยนี้เด้ บอกออกมาท่งนามันบ่ฮู้จัก ผักอีตู่นี่มันเอามา มันบ่ฮู้จักซ้ำว่าผักอีตู่เป็นแบบใด กะเพราเป็นแบบใด
แต่ว่าอีตู่อยู่เฮาบ่จักว่ามันเป็นแบบใด
แม่น ฮู้จักตั้งแต่อยู่ในถ้วย
เออ บ่มีผักหอมนาง
ฝากชมคลิปยายทุมนอนนาด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ฝากชมคลิปยายทุมด้วยค่ะ
บ่มี
นี่ยายล่ามักม่วนพี่น้อง ยายล่ามักม่วน
จะได้ผักหอมนี่เดี๋ยว